สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฮอตไม่แพ้กระแสเลือกตั้งแอฟ ทักษอรถึงกับอึ้ง สเต็ปโพสท่าของน้องปีใหม่สำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เป็นคุณแม่ตัวอย่างที่ดีมากจริงๆค่ะ เราจะเห็นเลยว่าวิธีการเลี้ยงดูและการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับคุณแม่อีกหลายๆคนได้ อย่างที่ทราบกันดีค่ะ แม่แอฟทำให้ลูกสาวน้องปีใหม่นั้นเป็นเด็กดี น่ารัก พูดเก่งและขี้เล่นเอามากๆ ซึ่งการเลี้ยงลูกของแม่แอฟนั้นถือว่าเป็นแบบฉบับของตัวเองจริงๆค่ะ ล่าสุดคุณแม่สายสตรอง ได้พาลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ไปเที่ยวทะเลชะอำ งานนี้บอกเลยค่ะว่า ลูกสาวคนนี้จัดเต็มสุดๆ แถมมีชุดว่ายน้ำมาด้วยไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับสาวน้อยคนนี้ ที่สำคัญทำเอาแม่แอฟอึ้งไปเลย เมื่อได้เห็นการโพสท่าของลูกสาวคนนี้จนต้องแซว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทีวีพูออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ